พระชัยตละสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งหมดถวายความเคารพทั้งหมดถวายความเคารพ อาจามาทุติยมปิมายังทันเตวิมุตวิสุงวิสุงรักนัทายาติสรณนิวโตอระหะโตตัมมาสัมพุทธะนะมีตุถังสระนังขจามิทุติยมันทันตระนังขจามิสังฆ สระนังกัจามีทุติยามปีสังขังตระกนังมิตติยามปีธรรมังตรรนังขัจจานิตยามิอินนาธานาจารจาราเวรมันตมาทิตยามิสุปราเมรยะมจักกามา เนนาเนปุ่นยันเตัทสมาเสีังวิส สองาไรจวันเป็นาที่2อง 2> เป็นเตจาธรังเอวะเมวะอีโตทินังเปตานังอุปตะปะับผมเนื่ยองอครับ